โอ้โห ถึงกับว้าวุ่นเลยนะครับ เพราะอยู่ดีๆทางด่านปอยเปตก็มีการเข้มงวดกับสินค้าที่พ่อค้าแม่ค้าชาวเขมรรับเอามาจากประเทศไทยเอาไปขายที่นู่นนะครับ เห็นบอกว่ากว่าจะผ่านด่านกันได้แต่ละคนเนี่ยนั่งรอกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงกันเลยทีเดียว ก็กลับสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ้ามาเจอกันอีกแล้วกับช่องของนาหัวงอกคนนี้คนเดิม แต่ว่าก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ ถ้าได้ยินเสียงน้าแบบนี้อย่าลืมยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งที เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้าในการทำคลิปด้วยสำหรับใครที่กดแล้วก็กราบขอบพระคุณมาก ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาเล่าเรื่องของความวุ่นวายในแถบชายแดนของไทยเราให้กับทุกๆคนฟังกันนะครับ โดยเมื่อวันที่ผ่านมาอยู่ดีๆไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับแถวแถวด่านปอยเปตของทางฝั่งไทยรวมถึงทางฝั่งกัมพูชาด้วย อยู่ดีๆก็มีการเข้มงวดเกี่ยวกับการผ่านด่านค่อนข้างมาก โดยเฉพาะกับพ่อค้าแม่ค้าที่เดินทางเข้ามา ที่ประเทศไทยแล้วก็ซื้อสินค้าไปขายต่อที่โน่น หลักๆแล้วก็จะเป็นพวกปัจจัยหลักที่ใช้กันในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ารองเท้า ผ้าขาวม้าแว่นตาหรืออะไรก็ตามที่พอจะขายได้ พ่อค้าแม่ค้าจากทางกัมพูชาเนี่ยก็มักจะเดินทางเข้ามาฝั่งไทยเราแล้วก็เอาไปขายที่โน่น เนื่องจากว่าสินค้าไทยเป็นสินค้าที่สมเหตุสมผลราคาไม่แพงมากจนเกินไป และเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ และประเด็นที่สำคัญก็คือคนเขมรเนี่ยเขาชอบที่จะใช้สินค้าไทย คือถ้าหากเห็นว่าเป็นสินค้าไทยเขาจะรู้ได้ทันทีว่าเป็นสินค้าที่ใช้ได้นาน คงทนแน่นอนและเหมาะสมกับราคา ถึงแม้บางอย่างอาจจะแพงแต่ก็พร้อมที่จะจ่าย อย่างไรก็ตามนะครับ ไม่แน่ใจว่าอยู่ดีๆมันเกิดอะไรขึ้นขณะที่ว่าต้องมีสำนักข่าวของเขมรไปทำข่าวกันเลยทีเดียว เพราะอยู่ดีๆด่านทางฝั่งไทยรวมถึงด่านทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยก็มีการตรวจเข้มกันแบบทุกๆนาที จากที่ปกติถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าอะไรหน้าเดิมๆก็จะสามารถผ่านเส้นทางนี้กันได้อยู่แล้ว คือจำหน้าค่าตาพ่อค้าแม่ค้าในแถวนั้นได้อยู่แล้วนะครับ เพราะแถวนั้นเนี่ยหลักๆก็จะเป็นขาประจำกันทั้งนั้นแหละ แต่อยู่ดีๆเมื่อคืนกว่าจะผ่านด่านได้แต่ละคนก็นั่งรอกันจนลากงอกกันเลยทีเดียว ซึ่งที่น้าลองหาข้อมูลเพิ่มเติม เขาบอกว่าในตอนนี้ทางกัมพูชารู้สึกว่าพวกเขาจะเข้มงวด เกี่ยวกับเรื่องการนำเข้าสินค้าภายในประเทศมากกว่าปกตินะครับ เพราะในช่วงหลังๆมันดันมีพ่อค้าแม่ค้าที่เอาสินค้าที่ไม่ได้คุณภาพ เข้าไปขายที่นู่น แล้วก็มีการร้องเรียนจากชาวบ้านชาวช่องค่อนข้างมาก รวมถึงสินค้าหนีภาษีที่แอบลักลอบยัดไส้เข้าไปในสินค้าปกติ ซึ่งหลักๆก็จะเป็นพวกเหล้าพวกเบียร์ พวกเครื่องดื่มมึนเมาอะไรพวกนั้นนะครับ คือคนกัมพูชาเนี่ยพวกเขานิยมมากๆที่จะกินของมึนเมาอะไรแบบนี้ ยิ่งถ้าหากผลิตจากประเทศไทยแล้วเนี่ยต้องบอกว่าหวานคอแล้งกันเลยทีเดียว มันเลยทำให้ช่วงนี้รัฐบาลกัมพูชาจำเป็นต้องตรวจสินค้าให้มันถี่ถ้วนมากกว่าปกติ ซึ่งมันก็ตรงกันกับนโยบายล่าสุดของนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตของพวกเขา ที่เมื่อสองวันที่ผ่านมาเพิ่งจะประกาศออกมาว่าจะพยายามขจัดพวกแก๊งอันธพาลออกจากประเทศให้ได้ ซึ่งมันก็รวมไปถึงการขจัดพวกของมึนเมาออกจากสังคม คือถ้าหากเป็นสินค้ามึนเมาที่ผลิตเองภายในประเทศมันก็ไม่มีปัญหา แต่หลักๆที่เขาสืบทราบกันมาเนี่ยเห็นบอกว่าเป็นสินค้าที่นำเข้ามาแบบผิดกฎหมาย แล้วก็อนุญาตให้ขายกับเยาวชนที่อายุต่ำกว่าเกณฑ์ในการกินกันนะครับ ก็เลยมีการตรวจตราจากด่านตรงปอยเปตก่อนเลยว่ามีของที่ลักลอบนำเข้าเข้ามาหรือเปล่า อย่างไรก็ตามสุดท้ายแล้วสถานการณ์มันก็ไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลสักเท่าไหร่ เพราะหลักๆก็จะสามารถผ่านด่านกันได้หมด ไม่มีใครที่ทำผิดกฎหมายแล้วก็ผิดกติกาแต่อย่างใด แต่เรื่องนี้เนี่ยมันก็แสดงให้เราประชาชนชาวไทยเห็นได้หนึ่งอย่างนะครับว่าณปัจจุบันนี้ ถึงแม้กระแสในโลกโซเชียลของเขมรจะออกมาแสดงความต่อต้านรณรงค์ให้คนกัมพูชางดใช้สินค้าของคนไทย แต่ปัจจุบันนี้คนกัมพูชาส่วนใหญ่ก็ยังคงยินดีที่จะเสียเงินให้กับสินค้าไทยอยู่ดี เพราะขนาดในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาขนาดแป้งที่ใช้ทาหน้ากันเนี่ยก็ยังใช้แป้งแคร์ของคนไทยเลยนะ และมันก็มีดราม่าเล็กๆด้วยนะครับว่าแป้งมันจะเป็นของคนไทยได้ยังไงในเมื่อมันขายที่กัมพูชาอะไรประมาณนี้ ซึ่งนาก็ไม่อยากจะดราม่าอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้มากมายนะครับ เพราะว่าไม่รู้จะไปอธิบายอะไรให้กับคนกัมพูชาเขาเข้าใจ คือมุมมองของคนกัมพูชาเนี่ยเขามักจะมองอะไรที่มันเป็นด้านเดียวอยู่เสมอๆ อะไรที่ขายในกัมพูชาก็น่าจะเป็นของกัมพูชาจริงๆแล้ว เจ้าของที่ผลิตเนี่ยมันคือบริษัทในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ส่งไปขายที่โน่น ทีนี้เราลองมาส่องความคิดเห็นบางส่วนของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่า หลังจากที่อยู่ดีๆทางด่านปอยเปตก็มีการตรวจเข้มกับการนำสินค้าจากประเทศไทย ส่งเข้าไปขายที่กัมพูชาเนี่ยพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกก็บอกว่านี่คือการกินภาษีครั้งใหญ่อีกหนึ่งครั้งจากพ่อค้าแม่ค้าที่ต้องการจะรับของเข้ามาขาย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมบรรยากาศมันแตกต่างกับประตูที่ชายแดนด่านเวียดนามที่นั่นผ่านง่ายมาก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอยากจะผ่านด่านก็ง่ายนิดเดียวก็จ่ายเงินให้กับเจ้าหน้าที่มันก็แค่นั้น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสินค้าที่นำเข้าจากประเทศไทยและเวียดนามในตอนนี้จะต้องตรวจสอบให้เข้มงวด ยิ่งเฉพาะพวกรถเข็นหรือว่ารถลาก ตรวจสอบให้ดีในตอนนี้กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับสารเคมีและยาที่ไม่ได้คุณภาพ มันเกี่ยวข้องกับสุขภาพของประชาชน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจริงๆตรวจสอบให้มันเข้มงวดแบบนี้มันก็ดีนะ จะได้ไม่มีของอะไรที่มันไม่ได้คุณภาพหลุดเข้ามาภายในประเทศ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมสินค้าที่นำเข้าจากฝั่งไทยถึงตรวจสอบเข้มงวดมากๆ ถ้าเป็นฝั่งเวียดนามเนี่ยนำเข้าไม่ว่าจะเป็นรถขนาดใดก็นำเข้าได้แบบสบายๆ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ายินดีที่จะจ่ายค่าผ่านทาง แต่เงินที่จ่ายอยากรู้ว่าเข้ารัฐบาลหรือว่าเข้ากระเป๋าเจ้าหน้าที่ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตรวจเข้มแบบนี้ดีมากๆ ตอนนี้ของที่ผิดกฎหมายเข้ามาที่กัมพูชาจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นอาวุธ วัตถุระเบิด ในตอนนี้กัมพูชาหาของพวกนี้ได้ง่ายมากๆ เจ้าหน้าที่บางคนเห็นแก่เงินแค่ไม่กี่เลี้ยว เพื่อนำของเหล่านี้เข้ามาสู่กัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมเก่งแต่กับชายแดนของประเทศไทยแต่ชายแดนของทางฝั่งเวียดนามกลับเงียบกริบคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเอาเวลาที่ไปตรวจพ่อค้าแม่ค้าไปตรวจเจ้าหน้าที่ที่ทุจริตดีกว่ามั้งคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าการขนส่งมันถูกกฎหมายก็ไม่ต้องห่วงเจ้าหน้าที่เขาก็ทำตามหน้าที่เพราะในตอนนี้อาชญากรรมบางอย่างเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆน้อยๆแบบนี้นี่แหละไม่ว่าจะเป็นการเลี่ยงภาษีหรือว่าการส่งผ่านยาเสพติดหรือว่าจะเป็นพวกอาวุธคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศเวียดนามส่งของเข้ามาขายที่เขมรเป็นตันๆทำไมไม่ไปตรวจสอบคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสำหรับผมผมสนับสนุนการตรวจสอบแบบนี้มากเจ้าหน้าที่ควรตรวจสอบให้มันละเอียดผู้ค้าจะได้ไม่สามารถโกงและลักลอบขนสินค้าที่มันผิดกฎหมายเข้ามาได้เช่นยาเสพติดขอให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกๆคนอ่าหลักๆก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับคือคนเขมรเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองฝั่งแบบชัดเจนฝั่งหนึ่งก็จะเห็นด้วยที่มีการตรวจตราให้มันเข้มงวดแบบนี้ ซึ่งเอาตรงๆเรื่องนี้เนี่ยมันก็ถือเป็นเรื่องดีนะครับเท่าที่นะหาข้อมูลดู มันเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างเจ้าหน้าที่ไทยกับเจ้าหน้าที่ของกัมพูชาถ้ามีการทำดียังไงก็ขอให้กำลังใจด้วยกันละกันนะครับส่วนอีกจำนวนหนึ่งของคนกัมพูชาก็คือคิดว่าทำไมการตรวจตาอะไรที่มันเข้มงวดแบบนี้เนี่ยทำไมถึงตรวจเฉพาะแค่ทางฝั่งไทยที่เดินทางเข้ามากัมพูชาทำไมไม่มีการตรวจแบบนี้บ้าง กับด่านที่อยู่ทางฝั่งเวียดนามนะครับซึ่งมันดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลสักเท่าไหร่ทำไมเวียดนามถึงได้นำเข้าได้แบบอิสระเสรีหรืออาจจะเป็นเพราะสินค้าที่นำเข้ามาจากเวียดนามมันมาจากนายทุนหรือว่าเป็นบริษัทที่ใหญ่โตแล้วก็มีนอกมีในอะไรกันหรือเปล่าถึงไม่มีการตรวจสอบ แต่ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้ารายเล็กรายย่อยที่รับสินค้าจำนวนไม่มากมาจากฝั่งไทยเนี่ย ต้องได้รับการตรวจสอบแบบละเอียดยิบซึ่งมันก็ดูจะไม่ค่อยแฟร์สักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับแล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องเรื่องนี้ยังไงก็คอมเมนต์ให้นะทราบกันหน่อยกันละกันและสุดท้ายขอย้ำอีกหนึ่งรอบกันละกันถ้าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้าในการทำคลิปด้วยนะอยากจะบอกว่าไอการแปลภาษาเขมรให้กับทุกๆคนฟังกันเนี่ยอยากจะบอกว่าปวดหัวสุดๆนะครับโอ้โหคำแต่ละคำนี่ลงป้งปังอะไรก็ไม่รู้ และสำหรับในคลิปนี้ขอลากันเลยกันละกันสวัสดีและสวีดัสครับ